ดูลูกนี่โอ้โห และเมนูปลาซิวที่ทางบ้านช่างเดชชอบทำกินก็คือ สวัสดีครับ วันนี้ช่างณเดชน์จะมาบอกวิธีทำขวดน้ำดักปลาซิว จะใช้ขวดใหญ่สองเอ้ยใช้ขวดใหญ่หนึ่งขวดกับขวดเล็กหนึ่งขวด มาดูวิธีการครับ ขวดใหญ่เราจะเจาะ เป็นเครื่องหมายบวกครับ ใช้มีดคมๆหน่อย นี่ สักประมาณสี่เซน สี่เซนห้าเซนน่ะลองกะดูครับว่า อันไหนมันจะ กำลังดีอย่างเด็ดก็จะประมาณสี่เซนครับนี่ นี่เจาะเป็นเครื่องหมายบวกอย่างนี้ครับ นี่ นี่ นะ จากนั้นเราขวดเล็กทิ่มไปในขวดใหญ่ ปั๊บนี่ได้เลยก็จะเป็นขวดดักปลาซิวอย่างนี้ครับนี่ อ่ะส่วนขวดเล็ก ขวดเล็กเนี่ยเราจะเจาะสองรูก็ได้สามรูก็ได้ อืม เจาะเป็นเครื่องหมายบวกเหมือนกัน อันนี้เราจะทำไว้สำหรับเป็นทางเข้าของปลาซิว ไม่ยากครับขวดดักปลาซิวเนี่ย ทางนี้จะทำสองรูพอ นี่ เนี่ย ได้แล้วไอ้ที่นี่ ขวดเล็กเนี่ยเราจะพับเข้าไปสี่มุม นี่ ขวดเล็กกับเจ้าประมาณสี่ห้าเซนเหมือนกันครับเนี่ย แล้วก็จะได้รูแบบนี้อีกฝั่งหนึ่ง นี่ เนี่ยครับเป็นทางเข้าของปลาซิว วิธีการดักเราจะหอยขวดไว้อย่างนี้นี่ แล้วเราจะเอาเหยื่อเนี่ยอาหารลูกไก่ใส่ไปใน ช่องนี้แล้วอาหารจะมาตกมันอยู่ก้นก้นขวดนี่ จากนั้นเราก็ไปดักได้เลยครับนี่ครับง่ายๆ ขวดน้ำดักปลาซิว อ่าช่างเดชมาแบ่งปันวิธีการแล้วกันครับนี่กล่องขึ้นมา นี่ได้แล้วครับหนึ่งขวดใช้หลายขวดจะทำจะดักมากก็ใช้หลายขวดครับก็เดี๋ยวเราไปที่ อ่าหมายแล้วก็ไปดักให้ดูครับผม จุดที่เราจะมาดักปลาซิวกันเนี่ย มันจะเป็นตัวอ่างเก็บน้ำครับ น้ำจากลำธารน้ำตกบนภูเขาเนี่ยจะไหล ลงมา แล้วก็เข้าไปในตัวอ่างเก็บน้ำด้านหน้านู้นครับผม มาดูวิธีการดักนะครับ นี่ เอาขวดใหญ่มาเสียบใส่ขวดเล็กครับ แล้วขวดเล็กเนี่ย คือใส่อาหารลูกไก่ เข้าไว้ก้นขวดเรียบร้อยครับ จากนั้นก็กรอกน้ำ เปิดฝากรอกน้ำ กรอกน้ำไปสักครึ่งขวดครับ นะแล้วก็ อ่ะให้มันลอยลักษณะนี้ นี่วิธีการดักเสร็จละ แล้วก็พายเลาะไปตามริมริมอ่างครับ ดัก ห่างกันสักประมาณ ห้าเมตรสิบเมตรแล้วแต่จุดครับนะพายเลือกจุดไป เรือลำกำลังพอดีตัวครับเนี่ยดู พายมาเรื่อยๆเรื่อยๆ <laughs> เลาะไป นะ พอถึงจุดจะดักเนี่ยก็จะกวนน้ำให้มันโล่งๆครับ ไม่ให้ใบ บัวใบไหลมันฟางนะเอาละเหยื่อกอกไว้เสร็จนะ กอกใส่รูครับแล้วให้ไปอยู่ก้นขวดจากนั้นก็กอกน้ำแล้วก็ ปิดฝา นะ ใส่น้ำไปประมาณครึ่งขวดครับ นะแล้วก็ดูว่า ถ้ามันลอยหัวจมท้ายจมก็เทน้ำออกหน่อยให้มันลอยพอดีพอดีนะ ง่ายครับวิธีการดักก็ขวดน้ำแบบนี้นี่ ก็พายเลาะไปเรื่อยๆครับดักเรื่อยๆก็เดี๋ยวช่างได้ตัดไว้เท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวตอนกู่ลงไปกู่ด้วยกันครับผม เห็นนกเป็ดน้ำไหมครับนะ นกเป็ดน้ำ อ่างเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์นะมีกุ้งหอยปูปลาเยอะครับแล้วก็ นกเป็ดน้ำก็ลงมาอาศัยนะเพราะข้างบนนะเป็นเขาครับ นะ จะมีฝูงนกเป็ดน้ำลงมาหากินตลอดทั้งวัน ดำผุดดำว่ายอยู่นะนะ มาครับมาเริ่มกูกัน นี่ดินตุ๊บตับตุ๊บตับหมดเลยเนี่ย เนี่ย ดู สดสดเป็นๆครับ ขวดน้ำดักปลาซิวก็อาหารลูกไก่เล็กได้เรื่อง ดูครับเนี่ยเห็นไหมสดๆเลยมีทั้งปลาสร้อยปลากระดีครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาซิว ลูกนี่เข้าบ้านเลยครับ นี่ โอ้โห นี่ โอ้ แน่นขวดครับอย่างนี้นี่ อืม สดสดเป็นๆ น่าจะสองขีดไปครับลูกนี้นี่ เสร็จแล้วก็เก็บขวดล่างเอาไว้ใช้งานต่อ ดูลูกนี้ครับนี่ นี่อ่ะ โอ้โหดูครับเข้าแน่นขวดเลย แม่ สูตรนี่ทีเด็ดครับ นี่ ว้าวเนี่ยดู แต่ละลูกครับ ขวดหนึ่งก็ได้มกหนึ่งอ่ะนี่ ปลาซิวสดๆกูมาได้สี่ห้าลูกดูเนี่ยฟาร์มสดครับ นี่ ไม่ ดูครับปลาซิวบ้านช่างเดชจะเป็นปลาซิวตัวเล็กๆนะละเอียดละเอียดกำลังหมกกำลังต้มเค็มเลยนี่ ไม่เด็ดเหลือเกิน นี่ดูลูกนี้โอ้โหแน่นเลย ดูครับ โอ้โหแน่นขวด โอ้โห นี่ อืม สองขีดไปอีกแล้วนี่สองขีดฟ้าด้วยขวดเนี่ย ก็เรามีขวดกันมาดัก ยี่สิบลูกครับ แล้วก็จะดักสองรอบ นี่นี่นี่ กล่องเห็นป่ะไม่รู้แน่นอีกแล้ว อืม โอ้โห อาหารลูกไก่ อาหารลูกไก่เหล็กครับมันจะมีพวกลำพวกข้าวโพดผสมอ่ะได้เรื่อง ตามร้านไอ้ เกษตรเนี่ยมีขาย กิโลละละราวสามสิบสามห้าบาทครับ บอกเขาว่าอาหารลูกไก่เล็ก ดูดูดูดินเพี้ยพะเพี้ยพะไปครับ แหม ตรงนี้อยู่ในป่าบอน นี่อ่ะ ว้าวโอ้โหดู ตรงนี้ตัวใหญ่นะครับนี่ แม่แต่ละลูกเขาไม่น้อย นี่ ลูกไหนมี ขยะเยอะเนี่ย ฝักน้ำสาดให้มันสะอาดครับ ดูลูกนี่โอ้โห แน่นขวดครับทุกคน แม่เด็ดจริงๆแน่นเป๊ะครับเนี่ย สองขีดไปแล้วครับเนี่ยสดสดปิ้งปิ้ง ขวดหนึ่งก็ ทำมกได้หอนึงอะครับ บาง บางตัวเป็นปลาสร้อยเข่าแล้วออกปากขวดไม่ได้ นี่ขวดนี่ยิบยับยิบยับยิบยับอีกแล้ว เข้ามากบางน้อยบางกันแล้วแต่จุดครับ จุดไหนที่มีฝูงเยอะๆเยอะๆเนี่ย ก็จะเข้าดี จุดไหนที่ฝูงบางๆหน่อยก็จะเข้าน้อยหน่อย โอ้ดู แต่ละขวดแต่ละขวด โอ้เด็ดจริงๆครับผม ช่างเดชเปลี่ยนให้อาลงไปกู้บางนะครับเนี่ย มาถ่ายคลิปบนฝั่งบนตลิ่งนี่จะได้ภาพมุมกว้างๆกันบ้างครับเนี่ย ยกแล้วนะยกแล้ว <laughs> พายเลาะกู่เลาะดักไปเรื่อยครับนี่ ก็เดี๋ยวเราดักเสร็จเนาะเอากลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวไป สรุปปลากันครับผม ดูครับปลาที่เราได้กันมา ปลาซิวสดๆจากอ่างเก็บน้ำ นี่ เราจะเอามาล้างทำความสะอาดครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เป็นถุงละโลแล้วก็วิ่งส่งตามบ้านครับผม อ่า นี่ เราจะเอามาล้างต้องล้างให้สะอาดครับให้เศษต่างๆเนี่ย มันออกให้หมดเวลา คนที่เขารับไปเนี่ยเขาก็เอาไปเลือกอีกนิดหน่อยไปล้างนิดหน่อยก็สามารถทำกับข้าวได้เลยดู สดๆครับผม นี่ ซิวสดๆวันนี้ครับเพิ่งขึ้นมาจากน้ำนี่เทหมดเลย โอ้โห ผลงานวันนี้ครับ ราวๆสัก สี่ห้าโล เราดักทั้งหมดสองรอบครับนี่ ดูน่าจะได้ราวๆสักสี่ห้าโลได้นี่ ชั่งเป็นถุงละโลถุงละโลครับนี่ อ่ะ ถุงละโลเกินนิดๆครับอ่ะใส่มา นี่เท่านี้ครับได้และหนึ่งถุง และเมนูปลาซิวที่ทางบ้านช่างเดชชอบทำกินก็คือ ว้าว ปลาซิวฮิปขิงครับหรือว่าปลาซิวต้มเค็ม ใส่หัวขมิ้นไปหน่อยๆน้ำก็จะอมๆเหลืองๆแบบนี้ครับ แม่คลิปนี้ก็พาไปดักปลาซิวพาทำขวดน้ำดักปลาซิวพร้อมถึง ทำเมนูพื้นบ้านนะครับนี่อ่ะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม